สวัสดีค่ะหมอน้ำหวานบ้านสุขใจค่ะจาก Facebook แพทย์แผนไทยไซหมอน้ำหวาน มีคำถามมาว่าอยากจะให้แนะนำพวกสมุนไพรที่ใกล้ตัวนะคะที่จะสามารถที่จะมาใช้ได้เลยแบบง่ายๆเนาะ ก็ช่วงนี้ก็จะมีพวกแมลงพวกยุงพวกอะไรค่อนข้างเยอะดังนั้นก็เลยมาดูกันค่ะว่าถ้าเกิดโดนแมลงสัตว์กัดต่อยหรือว่าเป็นผดผื่นคันเนี่ยเราจะใช้สมุนไพรใกล้ตัวตัวไหนมาใช้รักษาได้บ้างนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันสองตัวตัวที่หนึ่งก็คือตำลึงแล้วก็ตัวที่สองก็คือเสลดพังพอนหรือว่าพญายอนั่นเอง มาดูกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือตัวตำลึงอันนี้พอดีเด็ดมาจากข้างบ้านเนาะที่มันอยู่ตรงริมรั้วนะคะมันก็เลยจะค่อนข้างแห้งนิดนึงเราจะมาเลือกเอาแต่ใบนะคะก็คือจะเอาเป็นใบที่สมบูรณ์แบบนี้นะจะเด็ดมาสักประมาณหนึ่งกำมือนะคะเด็ดมากันก่อนเนาะพอเด็ดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปล้างให้สะอาดค่ะ ตัวตำลึงนะคะจะเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะคะแล้วก็มีสรรพคุณโดยการช่วยแก้แพ้แมลงสัตว์กัดต่อยนะวิธีการเนี่ยหลังจากที่เราเด็ดออกมาได้สักประมาณหนึ่งกำมือแล้วแบบนี้นะคะเราก็จะไปล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็ไปตำผสมน้ำเล็กน้อยคั้นน้ำแล้วก็มาทาบริเวณที่แมลงกัดต่อยได้เลย หรือว่าถ้าเกิดใครมีเครื่องแยกกากนะคะหรือว่าเครื่องปั่นก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะก็ไปใส่เครื่องแยกกากหรือว่าเครื่องปั่นได้เลยค่ะ ตัวที่สองที่เราจะมาดูกันนะคะก็คือตัวพญายอหรือว่าเสลดพังพอนตัวเมียนั่นเองนะคะตัวนี้เขาจะช่วยแก้เรื่องอักเสบเฉพาะที่แมลงมีพิษกัดต่อยไม่ว่าจะเป็นพวกแมงป่องผึ้งต่อแตนพวกนี้นะคะจะใช้ตัวนี้ได้หมดเลย อันนี้คือเราจะเด็ดแต่ใบมาแบบนี้นะคะแล้วก็ล้างให้สะอาดผึ่งน้ำเอาไว้เวลาที่เราจะใช้เนี่ยก็คือเอาใบแบบนี้ มาสักประมาณสิบใบก็ได้นะคะเด็ดแล้วก็ฉีกเป็นชิ้นๆตำผสมกับแอลกอฮอล์พอชุ่มนะแล้วก็เอาทั้งน้ำทั้งกากไปพอกตรงที่บริเวณที่มีตัวแมลงกัดนั่นเองนะคะ คราวนี้เราก็จะมาทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะก็คือฉีกนะ อันนี้ก็จะเป็นครกจิ๋วเพื่อทำตัวอย่างนะฉีกแบบนี้ นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในครก แล้วก็ตำเลย เสียงก็จะดังนิดนึงนะ ตำตำตำ ให้พอแหลกนะคะ ก็จะแหลกแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะตักใส่ถ้วยนะคะหรือว่าใครจะเอาแอลกอฮอล์ใส่ไว้ในนี้เลยก็ได้นะอย่างอันนี้เราตำเสร็จแล้วเนาะ ใส่ไว้ในถ้วยแบบนี้ ใครทำเยอะก็เอาใส่ถ้วยใส่ขวดโหลเก็บเอาไว้ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครทำไม่เยอะเนี่ยก็จะสามารถทำแบบนี้ได้เลย แต่เราก็จะเทแอลกอฮอล์ใส่แค่พอชุ่มนะคะ อันนี้ใส่แอลกอฮอล์ลงไปเรียบร้อย เอาตรงนี้ไปใช้ได้เลย ประมาณนี้นะคะ คนหน่อย เอาทั้งกากทั้งน้ำอย่างเงี้ยไปทาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผึ้งต่อแตนต่อยแมลงป่องต่อยนะคะ ใช้ได้เลย และนี่ก็คือวิธีการสกัดสมุนไพรแบบง่ายๆจากสมุนไพรใกล้ตัวเอาไว้ใช้แก้พิษแล้วก็แมลงสัตว์กัดต่อยนั่นเองค่ะ ยังไงฝากติดตามช่อง YouTube เอาไว้ด้วยนะคะ หรือว่าใครอยากให้ทำคลิปประมาณไหนลงในคอมเมนต์ไว้ได้นะ แล้วเดี๋ยวจะค่อยทยอยทำให้ค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์แผนไทย หมอน้ำหวานเองค่ะ